ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็ครูได้สอนออนไลน์กับนักเรียนไปแล้วเนาะ ก็มีปัญหานิดหน่อยตรงสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วก็อุปกรณ์ไอทีของตัวครูเองนะคะ ครูจึงต้องอัดวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะ เพิ่มเติมให้กับนักเรียน อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะให้นักเรียนนะคะมาดู ตรงไขสันหลังและเส้นประสาทนะคะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของสมองไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อวันจันทร์เราเรียนในเรื่องของสมองไปแล้ว วันนี้ก็จะมาเรียนในเรื่องของไขสันหลังและเส้นประสาทนะคะ ไขสันหลังนะคะและเส้นประสาทนะคะ ไขสันหลัง ก็คือเป็นส่วนที่ต่อมาจากสมองอยู่ภายในกระดูกสันหลัง ข้อแรกถึงกระดูกบั้นเอวนะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อจากสมองก็คือข้างบนนี่คือสมองนะคะ นี่คือไขสันหลังทั้งหมด นะคะ ไขสันหลังจะอยู่ภายในกระดูกสันหลังก็คือ เนี่ยอยู่ภายในกระดูกสันหลังอีกทีหนึ่งนะคะ ไขสันหลัง หน้าที่หลักๆของไขสันหลังก็คือ จะมีหน้าที่ 1 คือส่งผ่านกระแสประสาทจากหน่วยรับความรู้สึกไปสู่สมอง และ 2 คือเป็น ส่งผ่านกระแสประสาทจากสมองไปสู่หน่วยปฏิบัติการต่างๆของสมอง หมายความว่า ไขสันหลังเนี่ยทำหน้าที่ในการรับส่งกระแสประสาทนะคะ จากอวัยวะต่างๆของเรา อย่างเช่นอาจจะเป็นมือพวกภายนอก เช่นสมมุติว่าเรา เข็มทิ่มที่มือนะคะนี่มือของเราเนาะมือของเรา แล้วก็มี เทียนละกันเอาเป็นเทียน เทียนมาโดนมือเรา ตรงนี้คือเกิดอะไรขึ้น บริเวณนี้ก็คือเกิดความร้อนใช่ไหม ความร้อน ความร้อนเรารู้สึกร้อนถูกต้องไหมคะ ความรู้สึกตัวนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นกระแสประสาทนะคะก็จะส่งจากกระแสประสาทเนี่ยกระแสเขาเรียกอะไรกระแสประสาทก็จะส่งไปตามเส้นประสาทนะคะส่งไปให้ไขสันหลังแล้วไขสันหลังก็จะส่งไปยังสมองแบบนี้ นะคะต่อมา สมองก็จะ สมองก็จะทำการสั่งการส่งคำสั่งมายังไขสันหลังให้ไขสันหลังเนี่ยส่งต่อไปยังเส้นประสาทแล้วก็ส่งต่อไปยังบริเวณที่โดนความร้อน นั้นๆนะคะเพื่อให้เราเนี่ยยกมือออกนะคะ จากสิ่งที่มันมาทำให้เราร้อนนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่3ก็คือ ศูนย์รีเฟกนะคะควบคุมการทำงานภายนอกอำนาจจิตใจหมายความว่า ไขสันหลังเนี่ย ทำงานแบบนอกอำนาจจิตใจคำว่านอกอำนาจจิตใจคือบังคับไม่ได้ เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัตินะคะ หมายความว่าเราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองยกตัวอย่างเช่นเมื่อเรากินข้าวเข้าไป นะคะสมมติว่ากินหมูปิ้งกินหมูเข้าไปชิ้นหมูของเรามันตกไปยังกระเพาะอาหารของเรา กระเพาะอาหารของเราก็ทำการย่อยโดยอัตโนมัติเพราะว่ามีอาหารเข้ามาตกถึงท้อง มีใครแบบบังคับกระเพาะอาหารได้ไหมว่าเฮ้ยหยุดย่อย ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่มีนะคะคือกระเพาะอาหารเขาทำงานเองเลยนะคะเนี่ยคือการทำงานภายนอกอำนาจจิตใจคือบังคับไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อมา มีไขสันหลังแล้วก็ต้องมีเส้นประสาท นะคะเส้นประสาทนักเรียนดูนะเส้นประสาทหนึ่งเส้นเนี่ยประกอบไปด้วยใยประสาทเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเส้นเลยเห็นไหมคะ รวมมัดอยู่รวมกันนะคะทำหน้าที่หลัก ก็คือเป็นหน้าที่ของเขาหน้าที่ของเส้นประสาทก็คือส่งกระแสประสาทนะคะจากที่สมอง มายังไขสันหลังเนี่ยไปยังอวัยวะต่างๆนะคะที่เราได้รับความรู้สึกมานะคะที่เราจะตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นๆนะคะอันนี้คือหน้าที่ของเส้นประสาทนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือจะรับกระแสประสาทจากอวัยวะต่างๆนะคะมายัง ไขสันหลังและสมองก็ได้นะคะ เนี่ยเหมือนแบบเนี้ยเนี่ย พอเขาเรียกอะไรนะเนี่ยเหมือนแบบเนี้ยไฟใช่ไหมไฟมันโดนมือเราความรู้สึกร้อนเนี่ยมันก็ถูกแปลเป็นกระแสประสาทกระแสประสาทก็จะส่งไปยังเส้นประสาทเนี่ยเส้นประสาทที่อยู่ตามแขนเนี่ยส่งไปให้ใครส่งไปให้ไขสันหลังไขสันหลังก็จะส่งไปให้สมองพอสมองได้รับความรู้สึกร้อนแล้วสมองก็สั่งการมา สั่งการให้ใครสั่งการว่าให้เรายกมือออกจากเทียนอันนั้นนะคะแต่การสั่งงานของสมองเนี่ยพอมันสั่งการปุ๊บมันก็จะส่งมาให้ไขสันหลังอีกทีนึงแล้วให้ไขสันหลังเนี่ยส่งกลับไปยัง หน่วยรับความรู้สึกก็คือมือของเราตรงนั้น มือของเราก็จะยกออกขึ้นนะคะคือมันก็ทำหน้าที่ส่งกลับไปกลับมาแบบนี้ คือเส้นประสาทนี่ทำหน้าที่ในการส่งนั่นเองนะคะส่งและรับ ส่งจากหน่วยรับความรู้สึกไปยังไขสันหลังและก็สมองหรือจะรับจาก สมองไขสันหลังมายังหน่วยปฏิบัติการก็ได้นะคะจะส่งกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ส่งไปแล้วก็ส่งกลับมานะคะเนี่ย ส่งกลับไป แล้วก็ส่งกลับมานะคะอันนี้คือหน้าที่ของ ใยประสาทเส้นประสาทนั่นเองนะคะ ต่อมาในเส้นประสาทใยประสาทเนี่ยเขาก็จะมีเซลล์ประสาทอยู่นะคะ ซึ่งเซลล์ประสาทเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 ก็คือตัวเซลล์ นี่เลยสีแดงที่ครูวงไว้ อันนี้คือตัวเซลล์นะคะ ตัวเซลล์ทำหน้าที่อะไรก็คือ ทำหน้าที่สังเคราะห์สารที่จำเป็นต่อเซลล์ประสาทแล้วก็ส่งสารไปยังเซลล์ประสาทตัวอื่นๆต่อไปนี่คือตัวเซลล์ ส่วนตัวเซลล์เนี่ย ก็จะมีเส้นใยนะคะที่งอกออกมาจากตัวเซลล์แบบนี้เห็นปะเนี่ยซึ่งเส้นใยสั้นๆเราจะเรียกว่าเดนไดรต์ นะคะจะเป็นเส้นสั้นๆที่งอกออกมาจากตัวเซลล์แต่ถ้าเส้นใยยาวๆ เราจะเรียกเส้นใยนั้นว่าแอ็กซอน เนี่ยจะยาวหน่อยนะคะ ทั้งเดนไดรต์แล้วก็แอ็กซอนเนี่ยนะก็คือใยประสาทนั่นเองนะคะ ซึ่งเดนไดรต์ทำหน้าที่ในการรับกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ส่วนแอ็กซอนซอนเท่ากับส่งเนาะแอ็กซอนจะทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาท ออกจากตัวเซลล์เหมือนประมาณว่า เดนไดรต์รับมาตึ๊ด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 รับมาให้ตัวเซลล์ตัวเซลล์ก็ทำไมส่งไปยังแอ็กซอนให้แอ็กซอนนี่ส่งตึ๊ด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 ไปยังตัวเซลล์อื่นๆต่อไปหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ลูก ถ้าครูว่าตรงนี้เป็นตัวเซลล์ตรงนี้คือใครอ่ะตรงนี้คือแอ็กซอน อ่ะตรงนี้คือเดนไดรต์นะกิ่งกิ่งนี่คือเดนไดรต์นะสมมุตินะสมมุตินะ อันนี้คือตัวเซลล์ ตัวเซลล์ที่1อ่ะมาดูตัวเซลล์ที่2ตัวเซลล์ที่2อ่ะมาดูตัวเซลล์ที่3สังเกตว่าครูจะวาดเดนไดรต์เนี่ยมันจับกับปลายแอ็กซอนเห็นปะ จืด อ่ะ ตัวเซลล์ที่3อ่ะนักเรียนดูนะ แง่งสั้นๆตรงนี้เราจะเรียกว่าเดน ไดรต์ใช่ไหมคะเดนไดรต์ส่วนท่อนยาวๆตรงนี้เราจะเรียกว่าแอ็กซอนถูกต้องไหมคะนักเรียนดูนะถ้านักเรียน กระแสประสาทสมมุติว่าตรงเนี้ยเซลล์ตัวที่1เซลล์ตัวที่1สีม่วงเนี่ยนะ รับความรู้สึกมา รับกระแสประสาทมา รับมาปุ๊บ รับมาที่ไหน รับมาที่เดนไดรต์ เดนไดรต์ส่งให้ตัวเซลล์ ตัวเซลล์ส่งต่อไปยังแอ็กซอน แอ็กซอนก็จะส่งไปให้เดนไดรต์ของอีกเซลล์หนึ่งเห็นไหมสังเกตว่ามันจะมีการเชื่อมกันตรงนี้เห็นป่ะที่ครูวาดไว้ มันจะเชื่อมกันแบบนี้ คือตรงนี้เชื่อมมาปุ๊บส่งต่อ อีนี่ก็ทำไมส่งต่อ อีนี่ก็ทำไมส่งต่อ เนี่ยมันทำหน้าที่ในการส่งต่อกันเป็นเรื่อยๆนะคะ และทุกอย่างเกิดขึ้นแบบ fast ฟืดเร็วมากนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบเร็วมาก อ่ะทีนี้มาดูการทำ